สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสวยๆ ครับ นี่ก็หาอยู่หากินคือเก่าละ วันนี้มาทางสาน้อย ขอนั่นว่าไปเบ็ดปลาไหลเด้อว่าซั่นดอก ไปแม่ ไปแม่ อันว่า ใส่มาลองเบิ่ง สิหาเลาะเบิ่งฮูมันครับ ถ้าพ้อฮูแล้วนี่ใส่เด้อพี่น้องเด้อครับ หาฮูคราวเดียวครับอันเนี้ย ครับพี่น้อง เห็นร่องเบิ่งเถียมหนึ่งครับ ก็เป็นฮูเป็นเถียมพี่น้อง แต่ว่าเถียมเป็นเถียมเป็นฮูครับ ใส่เหยื่อขี้เดือนครับ มาลุ้นกันลองเบิ่ง หญ้าหวายครับ หวายทรง ขี้เดือนเสียบเป็นตัวเลยพี่น้อง ใช่ไหมนี่ล่ะครับ ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้อง หลังนี้เป็นฮูพี่น้อง หาใส่ก่อนครับ มาลุ้นกันสองหลังนี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง หลังจากไปใส่ขึ้นมาครับ ใส่กอไผ่น้อยเหมือนครับ มาเบิ่งนำกัน มีหลังดึงบ่พี่น้องเอ้ยครับ อยู่ใกล้ถนนพี่น้อง หลังนี้ดึงพี่น้อง เข้าเคียงติงเลยครับ ถือว่าพี่น้องว่า ลุ้นนำกันครับ นั่น เห็นบ่พี่น้องว่า ดึงมาเยอะๆ ต้นครับ ฮะ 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 โอ้ ลุ้นกันพี่น้อง ว่าล่ะ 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 ว่าล่ะพี่น้อง ของไผล่ะพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ มึงตัวปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ยครับ เฮ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่ตัวปลาไหมครับ ว่าล่ะ สุดยอดพี่น้อง เฮ้ย ตัวปลาพี่น้อง มึงเนี่ย โอ้ย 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 อย่าเป็นเอาไปไหนครับ ใครในเป็นเลดพี่น้อง เบ็ดเบอร์เก่าเด้อพี่น้องเด้อ มึงตัวปลาเลยพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนครับ ไม่ใช่มาสาบหัวปื๊ดปะนะ เอ้ย มึงตัวปลาพี่น้อง พุ่นล่ะครับ เรื่องนี้พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนครับ พุ่นล่ะ ปากลมกระตาพี่น้อง พุ่นล่ะ นี่มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยครับ พุ่นล่ะ เอ้ย โอ้ เนี่ย บ่เคยพ้อก็เห็นพี่น้อง <laughs> เฮ้ย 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 มึงปากไปเนี่ยพี่น้อง พุ่นล่ะ กินนึกน้อยได้บ่ตัวพุ่นล่ะ เอ้ย เอา มาแล้วครับมึงเนี่ย สุดยอดเลยครับ ตัวปลา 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 นี่ ฟันหาจากพ่อคือหลังนี่พี่น้อง เอา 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 ปลดครับ ปลด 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 ปลดเขาเดินได้พี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง นี่คือผลงานของเราพี่น้องเด้อ ครับ ดูเอา ดูเอา พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง สุดยอดครับ ตัวแรกของปีนี้ใส่เบ็ดครับ พูดละ ปุ๊บ พูดละ สุดยอดครับ
เอาไปขายกันเดี๋ยว
ใหญ่บาดตัวใหญ่เพิ่นเอาไปขายเดี๋ยวมาพอครับ เดี๋ยวขึ้นไปให้พ่อกำนันพี่น้อง พ่อกำนันเขามักกินพี่น้องครับ ขอเพิ่น พ่อกำนัน มาใส่ ปันไดหลีพี่น้องเอ้ยครับ กำนันได้กินต้มแล้วพี่น้อง มึงโตปลาพี่น้อง กำเต็มมือขึ้นเลยนะครับ สุดยอดเลยพี่น้อง ลีดนี่ลีด ใส่ลีดครับ เบ็ดเบอร์ 9 มาแล้วพี่น้อง รอติดตามครับ โอ้ปลาโลด ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง พอดีล่ะได้ให้กำนันพี่น้องเนาะขอเพิ่นมาใส่ครับ ได้แล้วก็สิเอาไปเพิ่นต้ม เพิ่นอาจสิแบ่ง ให้กินนั่นก็เป็นได้แล้วพี่น้อง สุดยอดครับยกโป้เลยครับ เอา เก็บคนครับมันเนี่ย ใส่ถุงยางถุงผ้าแหลก็ พี่น้องหลังจาก ก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วพี่น้องนะครับ มาเบิ่งสองหลังอยู่สานี่ครับถือป่ ดูน้ำกัน มันบ่มันครับ ตัวมันเราตัวหนึ่งแล้ว ดูน้ำกันพี่น้อง สานี่หลายๆพี่น้องทั้งกี่ครับ ช่วงเพิ่นสานี่ เบิ่งช่วงนี้ที่มีบ่ โอ้เข่งติงกันครับ เข่งติงกันพี่น้อง ถือว่าพี่น้องว่า ลุ้นกันครับ โอ้ย ไม่หรอกพี่น้องเห็นแตะปลาครับ <laughs> อันอุ้ยบอกเงี้ยกันพี่น้อง บอกเงี้ยกันครับพูดพูดพูดยังหุยเลยพี่น้องเออเฮ้ยนี่ สองพี่น้องเอ้ย สองตัวสองตัวนี่ตัวที่สองครับ เพียงใดพี่น้องว่า ตัวหน่อยก็ว่าหันพี่น้อง เอาไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ นี่พี่น้องเรียบร้อยครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัวสองตัว เอาปลดออกเขาเดียวครับ ถูปลาพี่น้องตัวที่สองครับ ตัวที่สอง บ่ใหญ่ปานมาหันพี่น้องแต่ว่าได้ครับตัวนี้เหลืองหุยเลยพี่น้องเอ้ยครับ ใส่เงี้ยขี้เดียนครับ บ่ต้องเอาเงี้ยอื่นเนี่ยหายากพี่น้อง ปวดบ่ได้ครับอยู่เลิก ใส่ถุงผลแลเลยพี่น้อง นี่เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> สุดยอดครับ สองตัว ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ มันกำลังนี่เป็นไง คือบ่พี่น้องหลังนี่ โอ้ย หลังนั่นก็เคียงติงกันครับ เคียงบ่เคียงพี่น้องว่า ดูนำกันครับ ปลาดุกพี่น้อง <laughs> ปลาดุกเสยครับ นี่ ปูปลาพี่น้อง <laughs> ปลาดุกเก่าเก่าครับ มาแล้วพี่น้อง <laughs> เอา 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 เอ้ย ตุ้งเพื่อแหลกันครับ ครับพี่น้อง สานี่ได้ปลาไหลตัวหนึ่ง ปลาดุกถือมาถือจากพี่น้องเอ้ยครับ ถือเก่าเก่าครับ <laughs> เป็นไงพี่น้องเอ้ยครับ ใส่เบ็ดปลาไหล ปลาดุกมันถือพี่น้อง เอา ถือว่าหมานครับ ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาไหลสองตัวครับ บ่ขาดแรงขาดงานเรามื้อนี้พี่น้องเอ้ยครับ พอดี ปลาไหลตัวใหญ่เอาขึ้นไปให้กำนันจ้อยพี่น้อง ให้กำนันได้ต้มกินครับ สู้บ่แง่แล้วไปให้มันครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเด้อครับ เอาติดตามครับ หมานบ่หมาน ว่ามันหมานอยู่ละมื้อนี้พี่น้อง เอา ลาพี่น้องครับ มื้ออื่นพ้อใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ